สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะที่ เพิ่งเริ่มทำเกษตรนะคะ ก็จะชอบถามว่าแล้วจะเก็บยังไงต้นมันสูง นะคะสำหรับคนที่หาข้อมูลมาแล้วว่าโอ้โหสนใจนะ อยากทำนะ แล้วก็ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงนะคะ หมากนะคะสามารถสูงได้ถ้าเป็นหมากสูงพื้นเมืองนะคะ จะสูงได้เป็น10 เมตรอะนะคะ จะสูงได้เป็น10 เมตรแล้ววิธีการเก็บทำยังไงล่ะนะคะ คือถ้าเกิดว่าเรามีสวนหมากแล้วนะคะ แล้วเราทำให้ออกลูกได้เราไม่ต้องเก็บเองค่ะ จะมีคนไปรับซื้อถึงที่เลยนะคะ ก็จะเป็นคนที่รับซื้อหมากนะคะ ในแต่ละปีนะคะ จะมี พ่อค้าคนกลางนะคะ พ่อค้าคนกลางหรือว่าจะเป็นต่างประเทศนะคะ ที่เขาจะส่งคนเข้ามาหา แล้วเขาจะมาตั้งเป็นเหมือนลงนะคะ เป็นจุดรับซื้อ นะคะ เพื่อที่จะซื้อหมากแล้วกลุ่มนี้นะคะ เขาจะมีคนที่ขึ้นหมากนะคะ คนที่ขึ้นหมากที่ไปเก็บผลผลิตให้เรานะคะ อย่างเช่นอิ๋วทำไว้นะคะอิ๋วแบบทำไว้1,000 ต้นนะคะ แล้วออกลูกนะคะ แล้ว เราแค่ติดต่อนะคะ เราแค่ติดต่อให้คนรับซื้อเนี่ย นะคะ บอกเขาว่าพิกัดอยู่ไหนนะคะ เขาจะไปรับซื้อถึงที่โดยที่เราไม่ต้องเก็บเองค่ะ การเก็บเนี่ยมันมี2อย่างนะคะ ก็คือการขายลูกสดกับการขาย ลูกแห้ง นะคะ ลูกสดคือ เขียวๆอ่ะ นะคะ ลูกสดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะส่งไปทางไต้หวันนี่คะส่งไปทางไต้หวัน ก็คือไต้หวันเนี่ยเขาจะกินหมากสดนะคะ แล้วก็จะเป็นหมากลูกเล็กๆนะคะ ในช่วงฤดูกาลแรกนะคะ ก็จะเป็นหมาก M นะคะ หมาก M เนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าหมาก M เพราะว่าเวลาที่เขาคัดสเปคนะคะ เขาจะเอาขวด M150 อะค่ะ แล้วก็เอาลูกหมากลูกเล็กๆอะ หย่อนลงไปใน ขวด M นะคะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในขวด M ได้นะคะ ก็คือเข้าไปในขวด M แต่ไม่หล่นนะ แสดงว่าสเปคนั้นผ่านนะคะ นี่คือหมาก M นะคะ ก็คือมันจะเป็นหมากเล็กๆที่ทางไต้หวันเขากินนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหมากลูกใหญ่นะคะ ที่มันจะเป็นหมากเขียวนั่นแหละ ยังไม่แก่นะคะ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็จะเป็นหมากแห้ง หมากแห้งนี่ก็คือเราจะต้องเอาไปตากให้แห้งก่อน แล้วก็แกะเอาแต่ข้างใน นะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเราพอใจที่จะขายแบบไหนณช่วง เวลานั้นกับราคานั้นนะคะ ราคาเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าช่วงนี้นะมันเป็นราคานี้นะนี้นะนี้นะ ซึ่งเรื่องราคากลไกราคาเนี่ยอิ๋วจะมาบอกในคลิปถัดไปนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเข้ามาให้ลูกค้าสบายใจก่อนว่าถ้าทำสวนหมากคุณไม่ต้องขึ้นปีนไปเก็บเองนะคะ ไม่มีใครไปเก็บเองได้ค่ะ เขาจะมีคนมารับซื้อนะคะ เรามีหน้าที่ทำให้ออกลูกนะคะ แล้วก็ คอยดูตาชั่งคอยนับลูกแค่นี้พอนะคะนี่คือหน้าที่เรานะคะส่วนเรื่องของการเก็บผลผลิตการขายเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของคนรับซื้อนะคะที่เขาจะจัดการให้เราเองนะคะเข้ามาบอกให้สบายใจนะคะเพราะว่าหลายๆคนไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะว่าหมากมันดีนะมันส่งออกจริงแล้วก็บางคนเนี่ยนะคะได้รับการติดต่อมาว่าอยากได้หมากเท่านู้นเท่านี้ก็อยากทำสวนหมากไง แต่ทีเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงนะคะนี่คือการเก็บหมากนะคะอย่างของอิ๋วเนี่ยนะคะเราทำสวนหมากเราต้องขึ้นเองไหมล่ะเราขึ้นเองไม่ได้นะคะมันจะมีคนที่เขาชำนาญคนที่เขา เก่งนะคะคนที่เขาขึ้นต้นหมากเป็นอาชีพนะคะ คอยทำอยู่แล้วอย่างทางภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่อะนะคะก็คือเขาเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้วไงคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะยังไงถ้าปลูกน่ะ เก็บได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของกลไกราคานะคะ อิ๋วอาจจะติดคลิปนี้ไว้ก่อนเพราะว่า จะต้องไป ทำชาร์ตราคาล่าสุดแล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะว่าถ้าคุณทำสวนหมากไปในจำนวนนี้ในจำนวน500ต้นพันต้นหรือกี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่ผลตอบแทนมันจะประมาณไหนคร่าวๆนะคะ ที่ต้องรออันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอิ๋วไม่รู้ว่า ตอนนี้นะคะราคามันประมาณไหนนะคะสำหรับงานส่งออกนะคะต้องไปดูราคาล่าสุดก่อนแล้วก็ถึงจะสามารถที่จะประเมินให้คร่าวๆได้เพราะว่าเราจะไม่ให้ยอดมันโอเวอร์เกินถ้าเราบอกว่าปีหนึ่งถ้าคุณทำ10 ไร่คุณจะได้เป็นล้านทุกคนก็จะแบบดีใจอะแล้วก็คิดว่ามันจะได้จริงซึ่งจริงๆแล้วอะ ถ้าตอนนั้นอะเศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็อาจจะไม่ได้นะคะอย่างเช่นงานส่งออกหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ไงคะ ทุกอย่างคือความเสี่ยงแต่ เราจะทำยังไงให้สิ่งที่เราทำมันเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะนั่นก็คือการศึกษาหาความรู้ให้รอบด้านแล้วก็การศึกษาเยอะๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไง จบที่คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ติดเรื่องของกลไกราคาไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะ